ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการแถลงข่าวความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ทักทายไปยังผู้ชมที่รับชมผ่านช่องทาง Facebook Live Streaming Facebook Page Factory 4.0 ด้วยเช่นเดียวกัน โครงการนี้ได้รับทุนการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งจัดดำเนินโครงการเพื่อมุ่งมั่นพัฒนากำลังคนด้านโลจิสติกส์อัจฉริยะ เสริมสร้างศักยภาพ รองรับการขยายตัวของศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของ เชื่อมโยง Greater Mekong Sub-Region หรือว่า GMS นั่นเองนะครับ อีกทั้งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลากหลายหน่วยงานด้วยกันทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน อาทิเช่น กรมการขนส่งทางบก โรงเรียนทักษะพิพัฒน์ หรือว่า SCG JWD Academy ครับ บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ รวมถึงผู้ปฏิบัติการที่อยู่ในแขนงของโลจิสติกส์ทุกท่านด้วยเช่นเดียวกัน ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการในครั้งนี้ครับ
ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่วันนี้เป็นเจ้าบ้านและจริงๆของมอแม่ฟ้าหลวงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ แล้วก็ ในฐานะของมหาวิทยาลัยเอง ปีนี้นะคะมหาวิทยาลัยตั้งแต่ตั้งเลยนะคะ หลักสูตรแรกของมหาวิทยาลัยเองนะคะ1ใน2หลักสูตรที่เรามีและรับนักศึกษาก็คือหลักสูตรด้าน IT ตอนนั้นยังไม่มีดิจิตอลนะคะเราก็ยังเป็นยุคที่เป็น IT ICT มหาวิทยาลัยมองตั้งแต่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วว่าเราจะต้องบุกตลาดด้านนี้นะคะ เราจะต้องรองรับกำลังคนในด้านอนาคตที่เป็นด้าน ICT
ก็สำหรับวิชาสำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศของเราเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่ท่านรองอธิการได้แนะนำไปว่าเราก็เป็นหนึ่งก็ถือว่าเป็นสำนักวิชาที่เป็นดั้งเดิมก็แล้วกันนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก โดยแต่เดิมเนี่ยสำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศของเราเนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็ต้องประมาณเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะครับโอเคก็ตอนนู้นนี้เราก็อาจจะเปิดเน้นสอนในเรื่องของด้านของ IT เป็นหลักเพราะตอนนู้นนี่คือคำว่า IT ที่เพิ่งมา ก็ในการปรับเปลี่ยนนะครับในการปรับเปลี่ยนบริษัทหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็ต้องมาใช้ความรู้ทางด้าน IT
โครงการศูนย์ฝึกอบรมกำลังคนด้านโลจิสติกส์อัจฉริยะนะครับ โดยใช้ตัวเราเรียกว่า MR เนาะ Mixed Reality Simulation นะครับ เพื่อรองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของ เพื่อเชื่อมโยง GMS นะครับ เรา นะครับได้รับ จริงๆนะครับ เรามี ที่ไปที่มาเนาะเชียงรายเมื่อก่อนเป็นเมืองปิดนะครับ เพราะเราอยู่หลังบ้านนะครับ แต่พอมี R3A เข้ามาใช่ไหมครับ เรากลายเป็นประตูบ้านไปเฉยเลยใช่ไหมครับ เกมเปลี่ยนครับทีนี้นะครับ เพราะว่ายังไงครับประตูบ้านมันกลายเป็นการขนส่งสินค้าขึ้น เชื่อมผ่านทางลาวนะครับ R3A เนาะไปจีนรวมไปถึง connect ผ่านยุโรปนะครับในต่อไปได้เนาะแต่ทีเนี้ยนะครับมันมี challenge ก็คือตัว กำลังคนนะครับทางด้านที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะทางด้านโลจิสติกส์เราก็ยังไม่ได้มีในภาพรวมนะเนาะถึงแม้ว่าเรามีสถาบันการศึกษาที่ทางมหาลัยเราเองก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องนะแต่กำลังคนที่อยู่ระหว่างงานระหว่างนั้นนะครับก็ยังต้องการอยู่นะครับซึ่ง เราก็เห็นโอกาสนะครับในการพัฒนานะครับกำลังคนทางด้านโลจิสติกส์โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนาะซึ่งเราก็ ส่งนะครับข้อเสนอโครงการไปขอทุนกับ กองทุน DE นะครับของสตชนะครับ ซึ่ง ก็จะเน้นในเรื่องของ Digital Manpower นะครับก็ได้รับสนับสนุนทุนงบประมาณมานะครับ จากนั้นนะครับอันนี้คือเว็บไซต์ของโครงการที่เราดำเนินการ รวบรวมทั้งกิจกรรมเนื้อหานะครับทั้งพี่ๆนักข่าวถ้าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าที่ QR นี้ได้นะครับ
สดๆบนจอนี้เลยนะครับว่า วิธีการใช้งานนั้นเป็นอย่างไรที่บอกว่าเป็น Mixed Reality นะครับหรือว่าผสมผสานกันระหว่าง โลกเสมือนจริงนะฮะ เป็น Mixed Reality Simulation นะครับผมต้อนรับ อาจารย์ดร.ยุทธพงศ์ด้วยนะครับ
เล่าให้ฟังนะครับว่าการใช้ Hololens เนี่ยมันในโครงการเนี่ยเราทำยังไง จริงๆแล้วพี่ๆที่เข้าอบรมเนี่ยจะได้เรียนรู้ครับว่าความสำคัญของการ ขับเคลื่อน ยานพาหนะพวกนี้นะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไง แล้วก็ เขาจะต้องรู้ก่อนครับว่าเขาจะต้องขึ้นไปขับเนี่ยจะต้องตรวจสอบ สภาพรถก่อนการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องรู้ว่า part ไหนอยู่ตรงไหน part ไหนอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นตัวอบรมเนี่ยก็จะทำให้พี่ๆที่เขามาเข้าอบรมเนี่ยได้รู้ว่า part ในแต่ละ part ของเครื่องยนต์ที่เขากำลังจะขึ้นไปใช้งานเนี่ยต้องตรวจสอบยังไงนะครับ ก็จะมีมาตรฐานอย่างเช่น B Wagon ที่ทาง SCG ได้ให้ข้อมูลพวกเราไว้นะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของ simulator ตัวนี้นะครับ ถ้า เห็นในจอครับ ก็จะมีหลุดบ้างนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็เราจะเห็นตัว list stacker อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ ตัว list stacker ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเป็นตัว เข้าไป inspection นะครับ พวกพี่ๆที่มาอบรมเนี่ยต้องเข้าไป inspection รถอะไรอยู่ตรงไหนยังไง
นี้นะครับใช้ง่ายใช้ยากขนาดไหนแต่อาจารย์ครับผมดูรู้สึกว่าผมเข้าใจแล้วว่ามันเป็น mixed reality ยังไง มันสนุกเหมือนเล่นเกมไหมฮะอาจารย์
ผสมผสานของความเป็นจริงเข้ากับตัว
ครับ
virtual reality เราก็จะสนุกกับการได้เข้าไป operate ได้เข้าไปหยิบจับ
ครับ
part ที่เป็น 3D object ต่างๆ
ในส่วนของทางเราเองเนี่ย สำหรับโครงการนี้เราได้เข้ามามีส่วนร่วมใน2ส่วนนะครับ คือส่วนที่1ในเรื่องของการจัดทำในเรื่องของตัวเนื้อหาที่เป็น คือการเรียนที่เป็นดิจิทัลนะครับในเรื่องของการเรียนในระบบออนไลน์นะครับส่วนที่1นะครับโดยที่องค์ความรู้ที่เรานำมาให้เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องขององค์ความรู้ที่ทาง SCG JWD Academy เนี่ยได้มีการพัฒนานะครับมาจากในหลายๆสถาบันที่เป็นชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็นจาก ทางที่อเมริการวมถึงทางออสเตรเลียด้วยนะครับแล้วก็มารวมเข้ากับบริบทความเป็นไทยนะครับการทำงานในประเทศเรานะครับ
สำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมการแถลงข่าวของเราด้านบนเวทีก่อนที่อีกสักครู่ผมจะขอร่วมกันในส่วนของความร่วมมือที่ดี ในการพัฒนา เยี่ยมเลยครับทุกท่านครับ